สวนนงนุชพัทยาคว้ารางวัลพระราชทานชนะเลิศยอดเยี่ยม การประกวดสับปะรดสี งานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับพฤกษาตะวันออกครั้งที่ สิบเจ็ด สวนนงนุชพัทยาโดยคุณกัมพลตันสัจจา ประธานสวนนงนุชพัทยา ท่านก็มีนโยบายในการเก็บรวบรวม และทำการพัฒนาสายพันธุ์ต้นไม้จากทั่วทุกมุมโลกมากกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ชนิด และในการจัดงานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับภาคตะวันออกหรือว่างานพฤกษาตะวันออกในครั้งนี้นะคะ จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สิบเจ็ด ค่ะ ภายใต้ชื่องานว่าพฤกษา Flower Shop ทางสวนนงนุชพัทยานะคะ ได้ส่งต้นสับปะรดสีเข้าประกวดแล้วก็คว้ารางวัลพระราชทาน จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สำหรับรางวัลยอดเยี่ยมถ้วยพระราชทานที่ได้รับนะคะ เป็นต้นสับปะรดสี สกุล Guzmania ice cream มีรูปทรงโดดเด่น สีสันสวยงาม ซึ่งเป็นการเก็บสายพันธุ์มาจากต่างประเทศ และเป็นต้นเดียวที่เรามีนะคะ เรียกได้ว่าหายากมากๆค่ะ การขยายพันธุ์ใช้วิธีการแยกหน่อ ทำให้ต้องใช้เวลานานในการผลิตได้จำนวนมากๆค่ะ เพื่อนำมาจัดแสดงให้นักท่องเที่ยวได้เยี่ยมชม ปัจจุบันสวนนงนุชพัทยานะคะ สามารถขยายพันธุ์ได้มากกว่า ห้าร้อย ต้น ใช้เวลานานถึง สิบ ปีทีเดียวค่ะ นอกจากนี้ทางสวนนงนุชพัทยาได้รับรางวัลในการประกวดไม้ดอกไม้ประดับประเภทต้นสับปะรดสีอีก สี่ รางวัลค่ะ สำหรับการจัดงานพฤกษาตะวันออกครั้งที่ สิบเจ็ด ในครั้งนี้นะคะ จัดขึ้นที่บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรีค่ะ นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ภาพข่าว สันหวันโกกะอิน รายงาน